สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็น้องผึ้งน้อยคิ้วแตกพี่น้องค่ะ ลูกขึ้นมา บัดนี้คือว่าเห็นธรรมชาติบ้านนี่เป็นอีเมลกำลังหดหญ้าโอ้หดต้นไม้หน้าบ้าน สิมาเบิ่งสวนพี่น้อง อันนี้ต้นมะม่วงเนี่ยของคุณแม่เพิ่นปลูกพี่น้องดูเริ่มเป็นหมากแล้วนี่ เป็นหมากน้อยๆแล้วจนนี้ก็ได้กินหมากแล้วนี่พี่น้องเนี่ย เริ่มเป็นหมากแล้วนะคะ อันนี้เป็นเครือผักไทรค่ะผักไทรก็คือมะระขี้นก มะระขี้นกพี่น้องอะไรกับเครือบักกะทกโลกอันนั้นเป็นต้นบานต้นหองต้นม่อนบ่ ต้นบักมอน นี่จะว่าชมสวนพี่น้องค่ะชมสวนแบบว่า พออยู่พอกินพอเพียงอยู่บ้านเฮาเนาะ เนี่ยของคุณนำต้นไม้คอยอยู่แล้วจวกๆพี่น้อง ตามมากขอจะว่าความฟัง
บ่เคยหนจักเทื่อติ
ฮะ
ผึ้งน้อยบ่เคยหนจักเทื่อ
เอาเพิ่นโดนสายยางเขาออกนั่น
ก็บ่
มันมีสายยางไง
ไปมันจะคือสิหดได้อีแม่
เอาเงี้ยเพิ่นเอามาฮีมาฟังพี่
คันคนดูมันก็มาเอาหดตัว
เอาเพิ่นจะผ่านใหม่ได้นี่
เฮ็ดแต่น้องจะหัก
คุณ ตะเกียบน้ำแข็งกันจ้ะพี่ สะพานจีหักพี่น้องเฮ็ดสีสะพานใหม่ แล้วก็จะเริ่มใกล้จะเริ่มอันทำอันนั้นแล้วด้วยพี่น้องค่ะธุรกิจหลังบ้านนะคะก็ตอบทำเป็นสวนอาหารนะคะ อยู่หลังบ้านนะเดี๋ยวจะเริ่มทำธุรกิจดูนะคะเจมจังจะออกเงินให้นะคะ ตามมาทางลงมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปโลดมันก็พอ
อีกล่องแก่งมึงอย่าว่าของขากูด้วยกูเสียเสียเลยแล้วมึง โอ้ยอีฮากะลี คุณ มีบ้านี่ลูกกับมีแล้วมันอ้วนขึ้นได้นั่น
มันท้อง
ท้องอีระบอก
อืม
กูไปโผดนะคะกูโผดทั้งแม่และหลอบนี่
เซ็งเรียบร้อย
กูโผดมึงด้วยนะจ๊ะรอบนี้ หมาอีหยังมันออกได้ปีละเทือบ่เป็นตี
เอา ขนาดแหละคันมันออกดูแล้วมันก็ตกเลือดมันก็ตายตีตาสะ
ตายโหลดมึงตายฝ่าตายโหลด ไรสละมึง นี่มันลงตรงไหนนี่
อันนี้ทางลงไหม
ใช่
อยู่ดิ
อีเมียเออพี่อีเมียมันเขาทั้งพี่ ตามมาเลยค่ะ บ่แมนแมนอยู่
แม่นโพดฉันปิดอะ
พายใกล้ไปกินพักอีแม่นั่น
เออมันสั่นตัวละ20
มาเลยค่ะ อันนี้ปอกพริกตัวพี่บอกมาปลูกปะดิ โอ้แต่ว่าไม่เห็นผักซี่มันยี่กี่เบิร์ด จะต้องไปซื้อเลยนะนี่ อีแม่พันแสดงว่าอีแม่พันโลกตัวนี้มาไปเขาเห็นแล้วกินนะ คุณใกล้กินผักระเบิดเลย กูจะต้มอยู่
เอาผู้ใดเอาเกิบไปไว้กลาง
พี่ใส่ไก่มาจาก ไก่กินเบิร์ดพี่น้อง มันเป็นตะขาคือยังนี่ มึงสมาแตกแต่แล้วกูจะทุบพี่ซะอย่างนี้พี่เบิร์ด
ฉันจะซื้อใหม่
เขาไปซื้อไหมเขาจะซื้ออยู่วันฉันลืมยังไงเป็นใช่อย่างที่มันยืดสินะพี่น้องใช่แล้วมันก็โหดอืดเขาได้ขนาดนี้มันมีน้ำปั่นดึงอัตโนมัตินะ อันนี้ผักคะน้า ขนาดอะไรวะนี่ โอ้ไก่กินเบิดไก่กับขวางขวาง กูสิหมอกมาแมงพออยู่เพราะจะจักกันจ้องห้องนะไก่ซุ่มนี่ ดับแนวด้วยนี่ เขาต้องรีบเอาปิ้งเขาปิ้งไก่เขาต้องปิ้งไก่ทุกวันนะครับพี่น้อง ส่วนข้าวโพดค่ะพี่น้องครับบักเขีย บักเขือบักต้นบักเขือ ต้น อีหยังอันนั้นบักเขือเทศ บักเขือเทศบักเขือ ข้าวโพด ปลูกปักปลูกสุดอันเลยตอนนี้อันนั้นก็มีแต่ต้นผักที่กินได้เท่านั้นเลยพี่น้องค่ะนี่ ขี้ควายมาลงแล้วกับหด แสดงว่าอีแม่ตอนใดใดไม่ตัวนี้
เขาต่อโดนแหละเธอบ่เคยย่างมาสิ
เอาเหรอ อ๋อนี่ผักกันอยู่นี่นึกว่าอีแม่ซื้อมาอันนี้ผักสลัดนะคะเราภาษากลางว่าผักกาดหอมนะคะไก่สะพี่น้อง กินกับหนึ่งเผาป่าปิ้งป่าบานเฮ้าสิพี่น้องครับปลาเข็ง ปลา นิ่นเฮ้าปลานิ่นกันอยู่สาเฮ้ามีสิพี่น้องค่ะแบบเลี้ยงแบบปลูกแบบธรรมชาตินะคะไม่ได้บ่ได้แบบว่าใส่สารเคมีนะคะเอาแต่ขี้งัวใส่ เลี้ยงแบบใส่ขี้งัวนะคะพี่น้องต้นหอมผักหอม บานหอมหอมบัวนะคะหรือว่าต้นหอมนั่นเองนะคะก็มี อันนี้ฉันไม่รู้เนี่ยจะว่าผักอีหยังเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่ ผักกาดดอกบ่เอาไว้หนึ่ง อันนี้หนึ่งผักกาดดอกเอาไว้หนึ่งพี่น้องหนึ่งหนึ่งคิดว่ามัน หนึ่งปลาหนึ่งยังแต่ว่าไก่มันกินจิบไปแล้ว ไก่มันจิกไป นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครือบักทูนะคะ เครือบักทัว ต้นบักทัวอ้าว เราก็จะมีเหอะแล้วก็จะมีเหอะเห็ดหลังคาเห็ดอันใหม่ลงเนี่ยล่างละย่างให้มันเกี่ยวขึ้นนะคะถ้ามันไม่มีหมองเกี่ยวมันสิบ่เป็นมันสิบ่ออกหมากได้พี่น้องมันกำลังสิขึ้น บริกระปูทางปีได้นี่ อันนั้นต้นมะเขือเทศ อันนั้นต้นมะเขือเทศ มีแต่ผักกินได้ทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับพืชผักสวนครัวนะครับบ่ได้ซื้อเลย ต้นผักซี่พี่ผักอีตู้อยู่พี่เบิร์ด ฝั่งไหนก็มีนะครับฝั่งนั้นก็จะมีปลูกไว้ถ้ากินพี่น้องครับว่าหมูมาหลายหมูแบบว่าเยอะแยะสิเนาะเอาไว้ถ้าแกงน้ำใหม่เอาไว้ถ้าออมนั่นออมนี่สิแม่เอาไว้ถ้าออมปลาแกงป่านะคะช่วงนี้เดี๋ยวอัน กลับมาเตเลยก่อนพี่น้องก่อนสิว่าไปถ่ายคลิปอันเก็บผักหนอก ถ้ากินผักขี้สมขี้ขมมาไปถ่ายกินกับปน ส่วนนี้มันก็ละออกน้ำให้หน้าพี่น้อง ผักหอมป้อมผัก ซี่ลาว <coughs> บอกอึด อยู่นี่หัน แล้วมาหาอีกกี่ปอมันจะไปด้วยไหมพรุ่งนี้นะ ไม่รู้มันจะไปด้วยไหมนะคะ ที่พ่อไปซักผ้านะคะทุกคนก็เป็นคนมาดูแลสวนนะคะพี่น้องค่ะ แบบว่าคนขยันเนาะแต่ก็จะแบบว่าดูซื่อๆบ่เปลี่ยนตัวค่ะพี่ตานอนนะคะ <laughs> ไปบันนี่คือไปเบิ่งทางเทิงต้นใหม่ถ้าสิเป็นยังไงพูดดีเลยออกไปเอาผ้า เพื่อเขาสิเลยไปเอาอันนั้นไปซื้อสายยาง บ่ไปซื้อมาแต่เลยกันเลยเนาะ มันจะได้เป็นรอบเดียวที่มันหมุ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 นยังไงนะ มาเลยพลทหารเจมจังค่ะ งาม อันนี้ผักหอมปลอมมาเขาหอม ผักปลอมหอมจัก ไปกินกับอะไรคือกันกินกับปนกินกับอันนั้น ผักบุ้งเหรอ นี่ดูดจากสานะคะ น้ำที่ดูดจากสาหมองนี่นะคะแล้วเพื่อที่จะหดผักแล้วก็พี่น้องก็ใส่ไดเล็กๆมินิมินิดูดขึ้นมา ใส่สวนผักเรานะคะ ไปเมีย คนนั้นเนาะอ้าวคือมืดมืดจังเลยอ่ะไฟเพิ่นถอดไฟเข้าออกเนาะ โบสั่งไม่ซะ ขอเงินเฮียสั่งไม่ในจัก8อันจัก6อัน จะติดให้มันสูดขอบฟังทางเลยพี่น้องเบิ่งแล้วหลักอันโซลาร์เซลล์เข้าไป2ดวง3ดวงแล้ว3 4ดวงตั้งอีฝั่งนี้มีประมาณ1 2 3 4มี4อันฮะ เจ้าได้กระลักไปเบิดเลยนี่แล้ว2อันเท่าไหร่พี่น้องนี่ตะกี้มี4 5อันพุ่น6อันพุ่น ใหญ่มากพุ่นแล้วจะเอาหลังบ้านอันนึงนะคะจะสั่งมาจังแจงจังปังจิงปิงจงโปงนะ นี่ ที่นั่งเจียนะคะคุณนำเข้าบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมไปทำกับเขาวให้จิมจากได้คนของลงจากรถก่อนนะคะ คุณ ว่าได้เปิดไฟเบิดด้วยพี่น้องเด้อพออยู่กันสองคนนะคะคุณแม่เมื่อวานคุณแม่นอนข้างล่างอีมอดเดี๋ยวจะคนเรียกอีมอดออกมาทำกับเขาวอยู่อีมอดนอน ตายอยู่ในบ้านพี่น้องค่ะคุยกับผู้ชายอีพีบอกหลอกนี่ก็ได้ นี่นะคะก็หอดบันแล้วพี่น้องเป็นซื้อของมากินเนาะกลับมาแต่โลตัสพี่น้องค่ะไปซื้อหมอมัน บ่พอ หม้อมันน้อยนะคะแล้วก็จะไป ทำกับข้าวให้สามีนะคะทุกคนอันนี้เป็น หมูสามชั้นนะผมจะมาทำหมูกรอบก็เลยซื้อมาตอนเดียวเพราะซื้อมาหลายบ่ได้มันบ่ได้เคล็ดกินมันมันเสีย คุณมาเอาอันนี้ก่อนมาอัน ไอศครีมเธอไปแช่ก่อนมันจะไม่อร่อย ไอศครีมเธอนี่ เอาเธอเอาไปแช่ก่อน เดี๋ยว เอาหมูยอก่อน จะกินเลยไหมเขาจะได้ทำเลย จะทำหมูกรอบไปก่อนนะ นี่นะคะ
กินยำ
ฮะ
ก็จะกินยำ
อ้าวเราก็จะบอกว่าจะกินก๋วยจั๊บอ่ะ
อ๋อ แต่ถ้ากินเราจะกินยำใดตอนสิกินยำ อันนี้จะก็กินนะถ้าไม่จะก็บ่กิน เราจะเสียสักกระถากินก็กินยำ
เธอก็ต้องรอกินอยู่แล้วเพราะฉันทำอร่อย
กินยำต่ออยู่
มันก็อิ่มแหละ มึงรถ พรุ่งนี้นะเพิ่งจะเอารถไปล้างนะคะ เดี๋ยวนี้เอามาแต่หออีหมอมาแต่ละคนลงอยู่พี่น้องนี่ กระทะกระเทอะ นี่นะคะ รถก็ นี่นะคะ รถศิลปิน ผมได้ว่ารูปหัวใจเธอนี่สู เดี๋ยวมื้อจะรถไปล้างก่อน เดินทางไปเลยนะคะ เดินทางพรุ่งนี้ประมาณบ่ายๆ นะคะ ทุกคนค่ะ บ่ายโมง บ่าย 2 โมงนะคะ ก็จะได้ไปล่ำไปอยากไปเลี้ยวนะครับพี่น้องค่ะ จื่อก่อนล่ำพันใดแล้วสิดา เอาหมูยอไว้ตรงกระทะนะ เขาจะเอาถือแต่กระทะไปกับหม้อนี่ ปิดไฟนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ น้องทำกับข้าวให้เจมจังก่อนนะ เจมจังจะตากผ้ารอนะคะ เออ เจมจังทำกับข้าวกินข้าวก่อนค่อยตากผ้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ น้องไปกับข้าวก่อนพี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วพี่น้องค่ะ